แล้วคุณนี้คุณนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะโอเค
สวัสดีค่ะคุณแพรริน
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวคุณนี้ก่อนคุณนี้คุณนี้เป็นใครมาจากไหนให้คุณนี้แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะ นิถารดาพรหมทานนะคะ นิค่ะ ก็ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็คือเปิดเป็น Kamin Property and Tour Services นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดเป็นของตัวเองมาก็ประมาณ หก ปีแล้วค่ะ แต่ประสบการณ์ในการทำงานอสังหามีประมาณ สิบห้า เคสนี้เกิดขึ้นได้เนี่ย เพราะว่าเจ้าของที่ท่านเมตตานะคะ ให้เราได้ลงไปขายที่ดินที่มีศักยภาพมากๆนะคะ ไปถึงนี่มีแต่ป่าเลยค่ะ ตกใจมาก เอ่อ นี่จะต้องเริ่มต้นขายยังไง เราจะต้องขายให้ใคร
ทำเลตรงไหนคะทำเลอยู่ตรงไหนคะหลายคนอาจจะแบบพูดเกินมาแบบนี้ทำเลอยู่แถวไหนคะคุณ
เกาะยาวใหญ่ค่ะเกาะยาวใหญ่
เกาะยาวใหญ่อ่า
อ่าขึ้นอยู่กับจังหวัดพังงา มาลดีฟเมืองไทยค่ะ
ค่ะ นั่นไงถึงบอกแล้วว่าค่าคอมมิชชั่นทานนะคะนี่คือภาพเกาะยาวใหญ่นะคะเคสจริงเลยที่ของคุณนิตอนนี้ที่อยู่ในช่วงกำลังจะปิดดีลแล้วสวยมากสวยแบบ
<chuckles> สวยมากค่ะ
สวยเลยสวยสวยมากๆนะคะเคสนี้มันพื้นที่เท่าไหร่คะคุณนิ
ร้อยแปดสิบเก้า ไร่ค่ะ
เพราะว่าอยู่ดีโอกาสมันตกจากฟ้าลงมาหาคุณนิโดยที่แบบเฮ้ยก็มันเป็นคุณนิไงคุณนิเลยได้โอกาสนั้นแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วก่อนจะได้มาซึ่งโอกาสนี้ก่อนจะได้มาซึ่งโอกาสนี้ที่ทุกคนเห็นรวมไปถึงยังถึงขั้นตอน
อือฮึ
process ที่เจอลูกค้าด้วยนะมันต้องทำยังไงคะเขาถึงจะได้ไว้วางใจคุณนิในการที่จะให้ที่ดินแปลงเนี้ยมาขายและต้องเป็นคุณนิเท่านั้นด้วยเอออันนี้คืออีกหนึ่ง key นะคือไม่ใช่คุณทุกคนจะให้ความไว้วางใจกับนายหน้าถึงระดับนี้คุณนิต้องทำยังไงคะถึงจะได้ใจส่วนของทุนมา
คือนี่ยึดหลักในการทำงานอยู่ สาม อาร์ เสมอมานะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นทำอสังหาวันแรก เออ สิ่งแรกก็คือ respect respect ลูกค้าท่านนี้ที่เห็นตั้งแต่วันแรก คือถ้าเจอข้างถนนไม่ทักนะคะ
อืม
อืม คือนี่ไม่อยากให้ทุกคนประเมินลูกค้าจากสิ่งที่เราเห็น บางทีเขาเดินเข้ามาหาเราเขาใส่กางเกงขาสั้น
ค่ะ
เสื้อกล้ามเนี่ย เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เขามีเงินเท่าไหร่ในกระเป๋า
อืม
อืม นี่ไม่คือนี่ไม่เคยประเมินลูกค้าจากลุคภายนอกนะคะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือ responsibility คืออะไรที่เรารับปากลูกค้า
ค่ะ
อะไรที่เรา เอ่อ ให้คำมั่นสัญญากับลูกค้าไป นี่ทำให้ได้ทั้งหมด ไม่ว่ามันจะยากลำบากขนาดไหน
อืม
นะคะ อ่า แล้วก็เราก็ได้มาซึ่ง R สุดท้ายก็คือ relationship กับลูกค้า
ค่ะ สาม อาร์ ตรงนี้นะคะโอ้น่าสนใจมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็น หลักที่นี่ยึดในการทำงานมาตลอด เลยทำให้เรามีโอกาสได้ความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ประมาณนี้